เอาละฮะแล้วผมจะโยน airdrop เลยนะครับนี่คือ airdrop ในเซิร์ฟเวอร์ airdrop นี่ก็หาค่อนข้างยากนะครับฉะนั้น airdrop ลูกหนึ่งจะได้ลูกบ้องด้วยได้อะไรด้วยนะครับในมือผมมีห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบโว้ว สี่สิบลูกเลยเหรอ
ถึงเหรอสาม
เดี๋ยวให้แม่งแหลกกันไปเลยทีเดียวเชียว
สามสิบแปดไม่เหรอหรือของเจมส์อะ
สี่สิบผมมีสี่สิบ ผมมีในมือผมมีสี่สิบนะมันมีอยู่สองลูกเก่าแล้วด้วยนะไง ผมโยนกลางบ้านเดินไงให้มันตกพร้อมแล้ว
น่าจะใช่
เอาเลย ฟู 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 ปิ้ว จู ปิ้ว อ้า กู จุกรู
ผมนี่รีบตัดไม้รอเลยครับ
จุกดู ปรู ปีฮา อุ้ยอุ้ย เป็นไงเห็นยูไอ้ดอกผมโหดไหม
เหลือแน่แน่ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
โอ้ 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 โอ้โห อืม
โยนแอร์ดรอปเสร็จแล้วลงสตรีมได้
อืม เออ ก็เอามาโยนไอ้ดอกแล้วก็นอนเป็นยังไงล่ะมีใครทำอะไรเหมือนผมไหมล่ะ โอ้โหดูดูสิไอ้ดอกตกครับโอ้โห นี่เป็นงานแจกแจกรวย รวย รวยอะครับโอ้โหรวยเกินเจ้าของซื้อมันจะด่าเราไหมวะเนี่ยทำซื้อมันแหลกเนี่ยโอ้โห อือหือ
แม็กพี่ว่าเก็บของเข้าบ้านก่อนดีกว่า
airdrop สี่สิบลูก โอ้โหแจ่มเจ๋วแจ่มแจ้ง
พี่ว่าไปเก็บไอ้เก็บตรงไอ้ข้างข้างที่มันตกน้ำก่อนดีกว่า
เก็บข้างนอกมาก่อนเลยในรถเก็บทีหลังไล่เก็บข้างนอกมาก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอนับไปนะว่าได้อะไรบ้างสี่สิบลูกได้ได้ลูกบ้องเท่าไหร่ขอนับอ่าลูก rocket กับ อ่าตอร์ปิโดแล้วก็ ซี โฟร์ สามอย่างนะ rocket ตอร์ปิโด ซี โฟร์ เด้อเดี๋ยวผมขอไล่เก็บข้างบนให้
เก็บข้างนอกก่อนนะในบ้านที่หลัง
เดี๋ยวผมให้คนข้างล่างเก็บแล้วค่อยรวมกันนะครับทุกคน ผมจะเก็บ ผมจะนับเฉพาะ rocket ตอร์ปิโด ซี โฟร์ นะครับ ก็คือสามอย่างหลักๆที่มันใช้ในการปล้นบ้านได้ โอ้ โอ้ ดีครับคุณอนุพงศ์ดีครับ อ่าข้างบนเดี๋ยวผมเก็บแล้วผมต้องทีวีไปหาข้างล่างอ่ะ
แมกมา
แม็กซ์มา ทีพีแล้วจ้า อ ขอหน่อยจ้าเดี๋ยวอะไรเก็บในบ้านไม่ว่าขอ rocket หน่อย rocket ตอร์ปิโด ซี โฟ สามอย่าง
อยู่ในกล่องเลยจ้ะ
กล่องไหนกล่องไหนกล่องไหนไม่ไม่เอาไม่เอาจะรวมจะนับจะนับจะดูว่าสี่สิบลูกกับมันได้เท่าไหร่ไง
หาเอา
ไม่เอาของเก่าอันนี้อันนี้ใช่ไหมกล่องนี้ใช่ไหม ขอรูดเอาขอรูดเอา
ใช่
เฮ้ยมีคน trade ของมาด้วยอ่ะชื่อมาคัส แป๊บนึงนะรับ trade ก่อน อุ้ยขอให้ rocket มาสิบห้าลูกสามสิบลูกสี่สิบห้าลูกโอ้สี่ stack ห้า stack หก stack วู้ ยีด
พี่จิ๊ดเก็บ
หก stack กับซันเฟอร์ครับ
รอบนอกหมดยังอะ
ยังเหล็กหน่อย
เดี๋ยวนะผมเก็บไว้ก่อนเมื่อกี้เขาให้มาหก stack กับซันเฟอร์ stack แบบเต็มๆเลยเลยครับหนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เดี๋ยวเดี๋ยวขอแยกก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก stack แบบเต็มๆนะฮะ แล้วก็อันนี้แล้วก็ซันเฟอร์ อ่ะกล่องนี้ไม่เกี่ยวด้วยกล่องนี้มีคน trade มาให้ขอบพระคุณมากขอบพระคุณมาก ฟาร์มของ trade มาให้ท่านผู้นำเลยเลยใช่เหรอท่านผู้นำเขาซุ่มปะเนี่ย ผมขอเก็บหน่อย
นอกบ้านยังไม่ได้เก็บเลยเด้อ
เฮ้ยเก็บดิ
เก็บอยู่เก็บอยู่ไล่เก็บอยู่
คุณไล่เก็บแล้วมาโยนข้างในเลย ผมจะดูว่า
นั่นแหละเจมส์กล่องกล่องจะอยู่ตรงนั้นแหละแถวๆนั้นแหละ ที่คุณอยู่
ผมหลุด โล
สวยมาก
โดดสูงเนี่ย ทำอะไรโดดสูงอ่ะ
อ๋อผมหลุดเพราะโดดสูงเหรอผมก็โดดบน airdrop ก็ผมก็โดดเก็บ airdrop ผมก็เลยกระโดดยืนบน airdrop หลุดเฉยเลยกระเทยแป๊บนึงผมกำลังเข้ากำลังเข้า นี่ต้องใส่
โดนแบน
โดนแบนเก่งเกิน
โดน airdrop มากเกิน
สวัสดีพี่ไม่เสือกนะครับสวัสดีคุณยาครับผมเมื่อกี้ใครเตะของมาชื่ออะไรมาคัดเหรอเตะของมา ขอบคุณห้าสิบดาวจากกระพงครับเลยเนี่ยเดี๋ยวมาดูว่าได้ลูกบอลกี่ลูกครับโยน
ภาพ
หมดหมดแล้วหมด
โยน airdrop สี่สิบลูกมาดูว่ามันจะได้ลูกบอลประมาณกี่ลูก
เพราะว่าน่าจะหลายร้อยอยู่นะ
เมื่อกี้ผมแยกของที่มีคน trade มาให้แล้วนะงี้ผมจะแยกเฉพาะ นับเฉพาะ airdrop อย่างเดียวว่าว่าได้เท่าไหร่แต่เฉพาะจาก airdrop นะ ผม trade ไปอ๋อเจโรมี่เหรอเจโรมี่ซีเฟอร์ไม่ได้เจอนานเลยชื่อนี้ โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
แน็กแม็กเดี๋ยวแยกแยกไปเลย
ครับพี่พี่แยกเลยผมไปตัดไม้ต่อ
โอเคเข้าเสร็จแล้วแป๊บนึงนะ
จะไป โอ้ แล้วจะไปทำไม
โอ้โหมาถึงได้ยินเสียงเบิ้ลมอเตอร์ไซค์เลยแอน โอ้ตอนนี้ลูกบ้องผมบุบบับเลยเนี่ย แจ๋ว แล้วนอกสุดล่ะข้างนอกกำแพงเก็บยัง
เก็บหมดแล้วครับ
อ๋อแล้วคุณเอาไว้ไหนอะ
เดี๋ยวกำลังไล่รวมให้อยู่แป๊บนึง ผมก็ใจล่มๆสิ ฮอมาฮอมา
ผมเป็นวัยรุ่นใจร้อนไง ผมอยู่ตรงป้อมปืนหน้าบ้าน มุ้งแน่นจริงๆเลยของเนี่ย ไหนไปเจ็ดกล่องไหน
นี่ในกล่องนี้กล่องนี้ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยอันนี้
อันนี้คือ
ยังเก็บไม่หมดยังยังเก็บไม่หมดนะ
จาก airdrop อย่างเดียวเนาะ
ใช่ครับ
โอ้อันนี้กล่องกล่องนี้ไม่เกี่ยวนะกล่องนี้มีคนเทรดมาให้เนี่ยกล่องกล่องแรกสุดมีคนเทรดมาให้
อ่าฮะ
ฉะนั้นฉะนั้นฉะนั้นอ่ากล่องหลักๆอยู่แค่กับผมเนาะข้างนอกเก็บหมดแล้วใช่ไหมเหลือๆตรงไหนบ้าง
หมดแล้วหมดแล้วเหลือแต่ข้างในบ้านเนี่ย
อาจจะให้ผมนับเลยนะครับเมื่อกี้ผมโยน airdrop ทั้งหมดสี่สิบลูกเป๊ะๆเลยนะครับได้ลูกบ้องทั้งหมด สิบห้า สามสิบ สี่ห้า หกสิบ หกสิบแล้วนะครับ เจ็ดห้า เก้าสิบ
สวัสดีครับ
เก้าสิบอันนี้คือเก้าสิบแล้วนะครับเก้าสิบแล้วนะฮะแล้วก็หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามห้า หนึ่งร้อย ห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดหนึ่งร้อยห้าสิบสองวู้ ได้บอกร้อยห้าสิบสองลูกเลยเหรอ แล้ว
Exclusive อีกร้อยกว่า
แล้วก็มี ซี โฟ อีกสี่สิบครับ โอ้ยเยอะดอกสี่สิบลูกได้ลูกบ้องร้อยห้าสิบสองบวก ซี โฟ สี่สิบนี่ยังไม่รวมลูกออกนะครับลูกออกที่มันเป็นลูกออกระเบิดอ่ะ โอ้โหอุ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วถือว่าคุ้มค่านะ คุ้มมากเลยอยู่ airdrop เติมเนี่ยคุ้มมาก airdrop ได้ของดีครับ ขอบคุณด้วยครับผม เดี๋ยวเราจะเอาลูกบ้องทั้งหมดนี้ไป raid ไป raid บ้านกัน